อาจารย์เจษฎาโพสต์เดือดวิเคราะห์ต้นตอปัญหาหลังครูมัทจบชีวิตเหนื่อยกับระบบงานตั้งคำถามไหนว่าจะปฏิรูปการศึกษา ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากกรณีที่ครูมัทครูสาววัย 39 ปีได้จบชีวิตตนเองเนื่องจากเครียดหนักสะสมจากปัญหาการทำงานการบัญชีการเงินพัสดุที่ต้องแบกรับภาระเพียงลำพังจนส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาสุขภาพอีกทั้งยังถูกเพื่อนร่วมงานปฏิเสธการรับผิดชอบเมื่องานมีปัญหาพร้อมทิ้งท้ายฝากข้อความไปถึงกระทรวงศึกษาธิการขอความเห็นใจให้ครูการเงินและพัสดุไม่อยากให้ทำงานหนักและเสี่ยงชีวิตเช่นนี้ ล่าสุดอาจารย์เจษฎาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังจากเกิดเหตุโศกเศร้าเผยว่าสิ่งแรกที่ผิดมาตั้งแต่ต้นคือการสร้างตำแหน่งครูการเงินและพัสดุควรจ้างเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถด้านการเงินและด้านการจัดการพัสดุไม่ใช่ให้ครูมาทำหน้าที่ตรงนี้เพราะจบจากคณะครุศาสตร์มาพร้อมกล่าวถึงภาระงานที่ครูต้องทำทุ่มเทกับการสอนหนังสือดูแลเด็กๆแต่ยังต้องมานั่งทำเอกสารพวกนี้อีกนอกจากนี้ยังตั้งคำถามกลับไปว่าไหนว่าจะปฏิรูปการศึกษา คืนครูสู่ชั้นเรียนต่างจากที่เห็นตอนนี้เพราะกำลังถอยหลังลงคลองมันผิดมันหลงทางตั้งแต่มีการสร้างตำแหน่งครูการเงินและพัสดุแล้วครับมันต้องจ้างเจ้าหน้าที่เฉพาะด้านการเงินด้านพัสดุมาดูแลต่างหากไปให้ครูทำได้ยังไงจบครุศาสตร์มาและแทนที่จะได้ทุ่มเทกับการสอนการดูแลเด็กดันมาให้นั่งโต๊ะทำแต่เอกสารพวกนี้ไหนว่าจะปฏิรูปการศึกษากันไหนว่าจะคืนครูสู่ชั้นเรียนเห็นมีแต่ถอยหลังลงคลองตลอดขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ